การนำเสนอผลงาน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี 2564 โรงเรียนบัวเชดวิทยา อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ครู 103 ท่าน นักเรียน 1,913 คน ตั้งอยู่บนพื้นที่แนวตะเข็บชายแดนกัมพูชา ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ประมาณ 70 กิโลเมตร ความเป็นมา ผลจากการวิเคราะห์สภาพปัญหาที่มีต่อการจัดการศึกษาก่อนปีการศึกษา 2560 พบว่า ครูส่วนใหญ่จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งผู้บริหาร ไม่ได้นำมาใช้จริง ทำให้ไม่มีการพัฒนาปรับปรุง ซึ่งส่วนใหญ่เน้นเนื้อหาวิชาเป็นหลัก ครูเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียน มากกว่าการให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง อีกทั้งให้ความสำคัญกับนักเรียนที่ตอบคำถามได้ แล้วเหมารวมว่านักเรียนเข้าใจ ไม่เน้นกระบวนการกลุ่ม ไม่เน้นการปฏิบัติจริง จึงทำให้ผู้เรียนเกิดความเบื่อหน่าย ไม่อยากเรียน หนีเรียน และออกกลางคัน รวมทั้งครูผู้สอนมีการดำเนินการวิจัยในชั้นเรียนตามลำพัง ไม่มีการช่วยเหลือกัน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในแต่ละวิชาต่ำ มีผลการเรียนศูนย์ ร มศ จำนวนมาก และเมื่อวิเคราะห์ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 พบว่า ข้อสอบที่เป็นการวิเคราะห์จะมีคะแนนต่ำกว่าระดับประเทศ รวมทั้งผลการวิเคราะห์การใช้ข้อสอบกลางของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 2 พบว่า คะแนนด้านการคิด การวิเคราะห์ และเขียน นักเรียนมีคะแนนต่ำ วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาและเกิดการพัฒนาคุณภาพทางวิชาการอย่างยั่งยืน โรงเรียนบัวเชดวิทยา จึงขับเคลื่อนให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ภายใต้นวัตกรรม รูปแบบการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และความสามารถในการทำงานเป็นทีม ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการบัวเชด PLC Model โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 ถึง 2563 มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และความสามารถในการทำงานเป็นทีมของนักเรียนโรงเรียนบัวเชดวิทยา ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 2. เพื่อสร้างความเข้มแข็งการดำเนินกิจกรรมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของครูโรงเรียนบัวเชดวิทยา ผ่านกระบวนการบัวเชด PLC โมเดล โดยมีกรอบแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม เชื่อมโยงสัมพันธ์กันระหว่างปัจจัยนำเข้า ได้แก่ สภาพปัญหา ความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นโยบายของต้นสังกัด งบประมาณ หลักสูตร นำไปสู่กระบวนการปฏิบัติในการศึกษาชั้นเรียน ตามขั้นตอนของบัวเชด PLC โมเดล อาศัยความร่วมมือจากครูผู้สอนทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และความสามารถในการทำงานเป็นทีมของนักเรียน ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ปัญหา อุปสรรคในการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษาที่ผ่านมา 2. มอบนโยบายขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ งานวิชาการระดับ งานนิเทศภายใน 3. แต่งตั้งคณะทำงาน 4. คณะกรรมการแต่ละทีมดำเนินการตามกระบวนการบัวเชด PLC โมเดล ได้แก่ B Board and Brainstorming การสร้างทีม PLC ภายในกลุ่มสาระเดียวกัน หรือบริบทใกล้เคียงกัน U Use Innovation สมาชิกในทีมกำหนดเป้าหมายการแก้ปัญหาร่วมกัน โดยการคิดหานวัตกรรมใหม่ๆ ในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ A Active Learning Plan ร่วมกันออกแบบการจัดการเรียนรู้ ปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ C Classroom Observe ประชุมนัดหมายกำหนดบทบาทก่อนเปิดชั้นเรียน ครูผู้สาธิตการสอน Model Teacher ครูในกลุ่ม PLC ร่วมกันสังเกตการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล H High Quality Review สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ในทุกๆด้าน โดยสมาชิกที่ร่วมการสังเกตชั้นเรียน E Evaluation นำผลที่ได้จากการสะท้อนมาประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ตามฟอร์มที่กำหนด D Data Sharing สรุปผลการปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในทีม หรือระหว่างทีม ผ่านกลุ่มไลน์ PLC BCW และบัวเชด PLC Model System 5. คณะกรรมการนิเทศกำกับติดตาม มีหน้าที่ติดตามการดำเนินงานของครูผู้สอนตามตาราง การประชุมกลุ่มและปฏิทินที่วิชาการกำหนด โดยใช้กระบวนการบัวเชด PLC โมเดล ประกอบด้วย ฝ่ายบริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ งานวิชาการระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง ผลการใช้นวัตกรรม 1. การเปลี่ยนแปลงที่เกิดต่อครู ครูผู้สอนมีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้รับการรับรองชั่วโมง PLC จากผู้บริหารโรงเรียน และได้รับรางวัลที่เกี่ยวข้องกับการใช้นวัตกรรม 2. การเปลี่ยนแปลงที่เกิดต่อนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ได้แสดงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มความสามารถ ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 3. การเปลี่ยนแปลงที่เกิดต่อโรงเรียน โรงเรียนได้รูปแบบการดำเนินกิจกรรมการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ที่เป็นรูปธรรม สามารถรักษามาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียน ผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ได้รับการยอมรับ จนส่งผลให้ครูและนักเรียนได้รับเชิญเป็นวิทยากร ทั้งภายนอกและภายในโรงเรียน จุดเด่น สาระสำคัญ ความแตกต่างกับนวัตกรรมอื่น นวัตกรรมรูปแบบการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และความสามารถในการทำงานเป็นทีม ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC คือ ครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้ความร่วมมือในการมุ่งพัฒนาผู้เรียนที่มีความด้อยโอกาสทางการศึกษา โดยมีการทำงานพร้อมกันทั้งระบบ มีการปรึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละระดับชั้น